ครับสวัสดีครับของที่บ้านที่อาจมีราคานะครับวันนี้ผมขอแนะนำธนบัตรชนิดราคา100 บาทนะครับ เป็นธนบัตรที่ออกในโอกาสฉลองพระชนอายุ5รอบ ในสมเด็จพระเทพนะครับ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยออกเป็นที่ระลึกนะครับเพื่อใช้เป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นธนบัตรแบบที่16นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับในคลิปจะเป็นด้านหลังกันนะครับ ประกาศออกใช้คร่าวๆเมื่อวันที่27 มกราคม 2558 นะครับและเริ่มจ่ายแรกวันที่2 เมษายนในปี 2558 นะครับก็ฉบับราคา100 บาทนะครับที่ออกแรกนะครับแล้วก็ใช้เป็นเงินหมุนเวียนด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น เนี่ยครับธนบัตรแบบ16นะครับโดยทั่วไป ครับสวยครับเป็นธนบัตรที่สวยงามเป็นสิริมงคลนะครับอย่างมาก ก็ถ้าพี่ๆท่านใดมีธนบัตรแบบนี้นะครับสภาพที่ไม่ผ่านการใช้เนี่ยใหม่ๆเลยเนี่ยเป็นเลขธรรมดานะครับอันนี้พูดถึงเฉพาะเลขธรรมดา ราคาใบหนึ่งก็อยู่ประมาณ150ถึง200นะครับก็ยังไม่แพงมากก็น่าสะสม นะครับอนาคตก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานอะไรก็ ราคาอาจจะไม่เพิ่มจากหน้าธนบัตรมากก็อยู่120 บาทโดยประมาณ นะครับถ้าสภาพใหม่ๆเลยก็นะครับ150ถึง200นะครับ ก็ไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ